หุ้นดีหมีชี้เป้า
ใช่หุ้นดีหมีชี้เป้า
ซึ่งเอิงก็จะมาเล่าว่าตอนนี้ในเชิงโมเมนตัมแล้วตัวไหนน่าสนใจ
ใช่เป็นการ brief แบบเร็วๆ อ่าผมคัดมาให้ห้าตัวเพราะว่าเราเพิ่งทำเทปไปเมื่อวันจันทร์
อืม
ก็ไม่น่ามีอะไรอัปเดตแบบ
ทำเทปเมื่อวันจันทร์อ๋อเมื่อวานที่ที่เราอัดของไบค์ไงอ่า
ใช่ที่เราไลฟ์บายไปผมก็เลยคัดมาให้เพิ่มอีกห้าตัว
อืม
ที่ดูน่าสนใจ
ครับ
อ่าหลักหลักการคิดก็คือดูว่าตอนนี้มัน มีการเปลี่ยนแปลงไปทางไหนบ้างอ่ะ อันนี้คือดูว่าในหนึ่งเดือนนี้กับหนึ่ง week เนี่ยเงินมันไหลเข้าไปทางไหนก็คือ เงินมันก็จะ ไหลเข้าไปอยู่ส่วนของ utility แล้วก็เทคโนโลยี
Utility ก็คือพวกโรงไฟฟ้า
อ่าใช่พวกโรงไฟฟ้าอะไรพวกนี้อ่ามันก็มันเงินมันเริ่ม
อืมอืม
shift ละแต่ว่าในโรงไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะ ไม่ได้เล่นในกลุ่มนิวเคลียร์ละมันจะไปเล่นในกลุ่มโซล่า
อืม
อ่าแล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้หุ้นไทยหุ้นต่างประเทศ
หุ้นต่างประเทศ
อ่าอเมริกาดิถ้าฟังดู
ใช่ใช่ใช่
เอออ่า
ไม่มีหุ้นไทยอยู่แล้ว
อ่าก็ยังคงยืนยันอยู่อ่าแม้ว่าคนก็จะหันมามองในแง่ดีอ่าโอเค
อ่า อ่ะก็คืออ่าถ้าดูในใน detail ก็คือ first first solar เนี่ยก็จะขึ้นมาค่อนข้างเยอะส่วน
First Solar ของอีลอน มัสก์
อ่า
อ่า
ส่วนไอ้พวกที่เป็นนิวเคลียร์อะไรพวกเนี้ยตอนนี้กำลังพักอยู่
อืม
อ่า เราคุยกันไปรอบก่อนว่าอ่าเงินเข้าที่ networking แต่ตอนนี้เงินเริ่มไหลออกจากส่วนที่เป็น networking ละ
เฮ้ย
อ่า ถ้าคุณไปดูเนี่ยตอนนี้ก็คือพวก A-Lab อะไรพวกเนี้ยอ่าหรือ Credo อะไรพวกเนี้ยหุ้นลงมา
อ๋อเหรอ
ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ได้
อ๋อเหรอ
อืม ไม่ได้คิดว่ามันจะจบหรือว่าจะ เน่าไปตลอดนะแต่คิดว่ามันก็ขึ้นมาจนแพงแล้วล่ะมันต้องมี
อ่า อ่าอ่า
อาการการพักบ้าง
โอเค
อ่าเพราะนั้นตัวที่ผม
เดี๋ยวแพงคำว่าแพงคือวัดที่อะไร พี อี หรือว่า Price per sale
เอ่อจริงๆทั้งสองทั้งสองอย่างนั่นแหละทั้งทั้งคือมันแพงหมดอะตอนนี้ทุกตัวอ่า
โอ้ แหมพอพูดมันลงปุ๊บบอกแพงเลยตอนตอนขึ้นอยู่ไม่เป็นไร
เฮ้ยไม่ตอน ตอนขึ้นผมก็รู้ว่ามันแพงแต่ว่าเราเล่นผมยังไงผมก็คุยในเชิงผมโมเมนตัมอยู่แล้วไงมันแพงก็ไม่เป็นไรเรา
อ๋อ อ่า
follow trend
ครับครับ ครับ
อ่าผมก็คัดมาให้ตัวแบบว่า อาจจะไม่ได้อยู่ เรามาดูว่าเงินมันออกจาก networking แล้วไปอยู่ส่วนไหนที่ดูน่าสนใจบ้าง
เออมามามา
อ่า ตัวแรกที่ดูน่าสนใจก็คือ เอ็ม พี อ่า เอ็ม พี เนี่ยก็ขึ้นมาจากเมื่อต้นปีเนี่ยค่อนข้างเยอะ
ครับ
อ่าแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังทำ base อยู่
อืม
อ่าทีนี้ทำไมเราถึงต้องสนใจ เอ็ม พีเอ็ม
เออ
พี เนี่ยก็คือทำเหมืองแร่ rare earth นี่แหละ
เออ
อ่า rare earth เนี่ยถ้าใครไม่รู้ก็ บางคนก็คิดว่ามันคือชื่อแร่ชนิดเดียวแต่จริงๆมันเป็นกลุ่มแร่หายาก
เออ
อ่าก็ เอ็ม พี เนี่ย
ทำไมเขาไม่ตั้งใจหาอืม
หายากหายาก
อ่าอ่า
อ่า เอ็ม พี เนี่ยก็มีแร่ผมจำชื่อแร่ไม่ได้อะมันมีมันมีในเหมืองของมันเนี่ยมันมีสองตัวหลักที่เอาไว้ทำแม่เหล็กเนี่ยก็
อืม
เอาไว้ทำในอุตสาหกรรม อี วี พวกกังหันลมที่เอาไว้ทำเอ่อ
อืม Wind Energy
เขาเรียก wind energy แล้วก็ทำพวก
อ่า
hard disk อะไรพวกเนี้ย
โอ้
อ่าทีนี้ประเด็นก็คือ rare earth เนี่ยมันอยู่ที่จีนค่อนข้างเยอะ แต่ว่าทรัมป์เนี่ยต้องการลดการ พึ่งพาจีน
อืม
อ่าก็เลยอัดเงินเข้าไปไม่ใช่แค่ตัว เอ็ม พี นะ มันมีเหมืองลิเธียมอะไรไม่รู้เออก็เข้าไปถือหุ้นด้วย อันนี้ก็เอ่อ เอ็ม พี เนี่ยก็ลงนามข้อตกลงกับเพนทากอน ทำให้เพนทากอนเนี่ยกลายเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของบริษัท
โอ้
อ่าจากนั้นก็เพนทากอนเนี่ยก็เอาเงินลงทุนเนี่ย
อืม
ลงทุนในหุ้นบุริมสิทธิของ เอ็ม พี แล้วก็ปล่อยกู้ไปอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้าน
อืม
แล้วก็ทำสัญญาว่าจะซื้อผลผลิตของ เอ็ม พี ในราคาการันตี
อืม
อ่า นี่แหละ ก็คิดว่า story นี้มันไม่ได้จบกันง่ายๆ ก็ตอนนี้ก็หลังจากขึ้นมาก็ทำ
อ่า
base เราก็รอดูว่า base นี้จะ develop ไปถึงไหน แต่ก็ผมคิดว่าเนี่ยคือค่อนข้างน่าสนใจ
อืม อ่า
อืม
ก็อยู่ใน story ชัดเจนไว้อ่ะ
อ่า ตัวต่อมาก็คือ Lemonade
อ่า
อ่า สีฟ้าๆเราก็จะเห็นว่า Lemonade เนี่ย มัน เอ่อรายได้เนี่ยเจริญเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆ
อืม
แต่ว่าถ้าเราดูด้านล่างเราก็จะเห็นว่าบริษัทเนี้ยเนี่ย ยังไม่กำไรเลย
อืม
อ่าแต่ว่ามันก็มีความน่าสนใจอยู่
ไหนโทษนะดูตรงไหนว่าไม่ไม่ไม่กำไรดูสีอะไร
ก็ปกติมันต้องเป็นสีเขียวไงไอ้ไอ้
อ๋อไอ้สีแดงๆที่เห็นนะนะอ่า
สีแดงๆข้างล่าง ใช่อ่าก็ขาดขาดทุนมาตลอดนั่นแหละ
อ่า
อืม อ่ะ ทำไมเราถึงเลือก Lemonade ก็คือ
อืม
คิดว่าเงินเนี่ยมันน่าจะไหลไปตอนนี้เงินมันก็ไหลไป ในกลุ่มที่เป็น FinTech แล้วก็พวก InsurTech
ครับ
ถ้าเป็นนับรวมๆของ FinTech เนี่ยถ้าไปดู leader ตอนนี้ก็คือไอตัว SoFi แต่ว่า Lemonade เนี่ยก็น่าสนใจไม่ไม่แพ้กันก็คือ
โซฟาก็ปล่อยกู้นะอ่าครับ
ใช่อ่า Lemonade ก็ทำเป็น InsurTech ก็คือเป็นบริษัทประกัน
อืม
ก็ ลูกค้า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ซื้อกรมธรรม์หมด
อ่า
ผ่านผ่านเรียกว่าไม่ไม่ได้ผ่านตัวแทนประกันเนี่ยก็ทุกคน เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเอ่อซื้อผ่านทางเว็บหรือทางแอปทั้งหมดนั่นแหละ
อืม
แล้วก็มีเขาก็จะมีเรื่องแบบว่าใช้ เอ ไอ เป็นตัวคิดค่าธรรมเนียมอย่างงู้นอย่างนี้มันก็ทำให้ ตัว Lemonade เนี่ยมีค่าธรรมเนียมน้อยกว่าคนอื่น
อืม
อ่า เนี่ยถ้าดูเนี่ยก็คือ ปริมาณลูกค้าเนี่ยก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
อ่า
อ่าที่สำคัญก็คือ Catalyst ของช่วงนี้ก็คือ พยายามขยายไปตลาดยุโรป ถ้าขยายไปปุ๊บเอ่อมันก็จะทำให้แบบว่า
อืม แถมใหญ่ขึ้น
ทันใหญ่ขึ้นอ่าก็เนี่ยดูค่อนข้างน่าสนใจ
อ่า ครับ
อืม
อันนี้ตัวอะไร
อ่า ตัวต่อมาก็ Xiaomi
เออ
หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์
อืม
อ่าอันนี้ เรียกว่า story เนี่ยก็ คล้ายๆเดิมๆนั่นแหละ
อืม
ก็คือขยายไปเรื่อยๆอ่าก็ดู
ขยายแทม
อ่าเป็นหนึ่งในตัวผู้ชนะ ของ หุ้นหนึ่งในผู้ชนะของหุ้นจีนนั่นแหละ ทั้งในเชิงโทรศัพท์มือถือ แล้วก็ในเชิง รถยนต์อ่าหลังจากที่มันขึ้นมาอย่างยาวนาน แล้วมันก็พักไปอย่างยาวนาน
อืม
อ่าผมคิดว่าเอ่อช่วง base ช่วงนี้ค่อนข้างน่าสนใจ เป็น base ขนาดใหญ่ที่เราสามารถแบบเป็นช่วงวัดใจว่าถ้าเบรกขึ้นไปเนี่ยอ่าก็น่าจะมีแรงหนุนขึ้นไปได้อีกเยอะ แต่ถ้าหากเบรกลงมาเนี่ยก็น่าจะพักอีกยาวนาน
อืม
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าตรงจุดนี้คือจุดที่ต้องน่าจับตามอง
อืม อ่า
อ่า ความน่าสนใจของ Xiaomi ก็คือ เอ่อประกาศแผนการขยายรถไฟฟ้าเนี่ย
อืม
ว่าจะไปบุกยุโรปละ
โอ้
ปี สองพันยี่สิบเจ็ด
อืม
อืมแล้วก็ธีมหลักก็คือธีมจีนทำจีนใช้แล้วก็บุกโลกไป
โอ้
อ่า
เฮ้ยผมไปที่จีนมาเมื่อสามเดือนที่แล้วไอ้เจ้าของคนจีนขับ Xiaomi รถไฟฟ้าให้ดู
อืม
โหแม่งเท่มาก เขายืนอยู่ข้างนอกรถอะแล้วเขาบังคับให้รถอะแม่งเลี้ยวเข้าจอดเอง
อ่า
เออเจ๋วมาก
เนี่ยแหละเนี่ยแหละอ่าก็ต้องติดตามดู
อืม
อ่ะตัวต่อมาอันนี้ไม่เชิงว่าเป็นหุ้น อเมริกา แต่ว่า
อืม
listed อยู่ในตลาดอเมริกาก็คือ
ครับ
Nu Holding
เออ
Nu Holding เนี่ยก็คือ เป็น ธนาคารดิจิทัล
อืม
ของบราซิล
โอ้
อ่าเป็น Neo Bank ที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีร้อยล้าน user
โอ้
อ่าเป็นธนาคารที่ไม่มีสาขาเลยใช้แอปเป็นศูนย์กลาง
เฮ้ย
อ่านั่นแหละขยายเร็วที่สุด เป็นหนึ่งในหุ้นที่น่าจับตามอง หุ้นรุ่นใหม่ที่น่าจับตามอง
เออ
อ่าก็คือแบบก็เป็น Mobile First เน้นต้นทุนต่ำ
โอ้
ไม่มีธรรมเนียม
อันนี้เหมือนเหมือน
แบบดั้งเดิม
virtual bank นะที่เขากำลังจะทำอ่ะ
อ่าใช่ใช่แต่อันนี้มัน
คล้ายๆกัน
มันทำสเกลจนกลายเป็นกึ่งกึ่ง super app แล้วตอนเนี้ย
เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวนี้เออมีข้อมูลขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
เออ เออวันไหนขยันก็ทำ
<laughs>
อ่านี่ให้ดูว่าแบบอ่าอ่าโครงสร้างรายได้เขา
เออ
ก็เนี่ยปล่อยกู้
อืม
แล้วก็แบบพวกค่ามีค่าฟงค่า fee
อ่า
อ่าแต่ว่าอันนี้ที่อยากให้ดูก็คือ เอ่อ รายได้ เฉลี่ยของไอตัว Nubank เนี่ย
ครับ
อ่า
New High
เอ่อ New High ตลอดอ่า
อ่าแต่ต้นทุนไม่เพิ่ม
ใช่โดยที่ต้นทุนไม่เพิ่ม
เฮ้ย
อืม นะแล้วเทียบเทียบกันเนี่ยระหว่างแบงก์ดั้งเดิมเนี่ย เอ่อก็โดนกินแชร์ไป
เออ
แล้วก็เนี่ยดูรายได้รายได้ของแบงก์ดั้งเดิมเนี่ยมันลดลง แต่ว่าเอ่อ
อืม
net income ของไอตัว Nubank เนี่ยมันเพิ่มขึ้น มันกำลังกินส่วนเก่าๆไปเนี่ย
อืม ไอผมอยากรู้เหมือนกันมันคิดยิวเท่าไหร่นะเออมันต้องถูกมากอ่ะอืม
อืม อ่าเนี่ยแล้วมันก็พยายามทำให้เป็น super app อ่าแต่ว่าไม่รู้ว่าทำได้ขนาด
อืม
ไอ้ WeChat ของจีนหรือเปล่า
อ๋อ
คือ แนวคิดของการทำเป็น super app เนี่ยมันต้อง ผสานหลายอย่าง อันนี้ผมฟังมาจาก พี่โจ๊ก สุมาอี้นะ
ซูมาอีอ่า
อ่าก็คือเขาพูดเรื่องเออความเป็น super app super app ของ WeChat เนี่ยแหละเขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยเขาไม่เชื่อเลยว่าไอ แนวคิดเรื่อง super app เนี่ยมันจะสามารถเป็นจริงได้
คำว่า super app ก็คือว่าแอปที่คนคนหนึ่งแม่งต้องใช้เกือบตลอดเวลาทั้งวันไม่ว่าจะใช้ทำอีคอมเมิร์ซหรือทำพวกปล่อยกู้อะไรสักอย่างหนึ่งอ่า
อ่า ใช่แต่ว่า WeChat เนี่ยมันทำได้แต่ว่า
อืม
ผมไม่แน่ใจว่ามันทำได้เพราะตัวมันเองหรือว่าทำได้เพราะตัวรัฐบาลน่ะไปบีบให้คนอื่นน่ะ
อ่าอ่าเข้าใจ
ต้องยอมใช้ WeChat ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ง่ายๆถ้าเกิดเราไปต่างประเทศเราไปแต่เมืองจีนอ่ะก็มีแอปไม่กี่ตัว Alipay กับ WeChat อ่ะสองอัน
อ่าใช่นั่นแหละเออก็
ครับ
Nubank ก็ทำอย่างนั้นแต่
อืม
เรายังไม่เคยลองใช้ไงว่าเอ้ยจริงๆเราที่บราซิลเขา ใช้ได้กว้างขวางแล้วก็ไอตัว แอปเนี่ยมันใช้ได้ง่ายขนาดไหนอ่าแต่ว่าดูละมีทรงอยู่
อ่า เออ
น่าติดตามอืม
โหลึกเว้ยลึกลึกเออ
อ่าเนี่ย ให้ดูเลยว่ามันเป็นที่น่าจับตามองขนาดไหนก็คือตอนนี้ก็คือสถาบัน พยายามเพิ่มน้ำหนักการถือ
อื
เอ่อไอตัวไอตัว
ม
New Holding เนี่ยเพิ่มขึ้น
ครับ
อืม อ่ะ
ไอ้เดี๋ยวนะนี่ตัวท้ายยัง ไอ้อีกอีกอีกหน้าหนึ่งอะ
น่าน่าน่าอีกหน้าหนึ่งน่าจะสุดท้ายละเออนั่นแหละ
ตัวท้ายอ่ะอ่ะแป๊บนึงไหนที่พูด Rocket Lab Rocketlab อะช่วย เห็นคุณจะมีจัดงานสัมมนาช่วยขายคอร์สในรายการ
อ๋อ
ผมผมอยากได้รายได้เข้ารายการแล้วบ้าง
ไม่อันไม่ได้ไม่ได้กำไรนะอ่า
เออไม่กำไรอะไรจัดงานต้องกี่คน
สัมมนาร้อยคน
ร้อยคน เออกี่คนรับกี่คนรับร้อยคนคนละเจ็ดร้อยบาท
รับรับร้อยคนเจ็ดร้อยบาท
นั่นไงต้อง
แต่ว่าสลุดเนี่ย
เออ
แจกหนังสือราคาสามร้อยบาท ยี่สิบคนแล้วนะ
น้อยโอ้โหร้อยคนแจกแค่ยี่สิบคนแจกให้หมดดิซีหลอกไหม
เขามีเขามีแค่นี้เออก็เดือนเดือนเดือนพฤศจิกาผมมีเอ่อสัมมนาไม่ได้เป็นสัมมนาหรอกก็เป็น
อะไร เออ
พูดกันนั่นแหละเป็นแบบเอ่อเหมือน meeting ของเพจเอ่อ Three Mile in the Market
Three Mile in the Market
เอ่อก็มี
จิตใจดีเลวแล้วก็อ่าอ่า
ไม่ใช่ ก็มีผมม
เออี
สรุตแล้วก็มีเท่ฮัมเบิล
เออ อ่า
อ่าก็พูดเรื่อง process นี่แหละ
แล้ว Three Mile คือแปลว่าแต่ละคนคิดไม่ไม่ไม่เหมือนกัน
ก็ ใช่ใช่ใช่ระยะผมคิดว่าโดยมากเนี่ยก็จะโครงสร้างก็คือคิดเรื่องโมเมนตัมเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่าวิธีการเทรดวิธีการเลือกหุ้นเนี่ยมี
อืม
detail ที่ค่อนข้างต่างกันเหมือนกัน
อืม
อ่ะตอนแรกเนี่ยคล้ายๆกันแต่หลังๆเนี่ยฉีกไปเยอะเหมือนกัน
ของใครดีสุด
อืมมันไม่มีใครดีสุดเลยมัน
อ่ะ
เท่เนี่ยตอนแรกๆตอนแรกๆทุกคนอ่ะเทรดกลางๆเหมือนกันหมดนั่นแหละอ่า
เทรดกลางๆแปลว่าอะไร
เทรดแบบระยะกลางอ่ะ
ระยะกลางแปลว่าอะไร
อ่าแบบเอ่อเป็น swing trade ที่ใช้เวลาถือประมาณสักเอ่อสองสามอาทิตย์ถึงสามเดือนอะไรอย่างงี้
ถือว่าระยะอ่าไม่สั้นเกินไปอ่า
อ่าใช่แต่หลังๆเท่เนี่ยมันเทรดเร็วขึ้นเพราะว่าไปตลาดอเมริกาแล้วมันมีข้อได้เปรียบในการที่มีสภาพคล่องเท่เขาเทรดเร็วขึ้น
อืม อืม
อ่าส่วนสลุดเนี่ยเขาก็เทรด ช้าลงเอ่อเพราะว่าแบบรู้สึกว่าตลาด
อืม
timing ตลาดว่าเอ้ยแบบบางครั้งมันแพงเกินไปเขารู้สึกว่าเขาไม่อยากเสี่ยงมากเขาก็
อะไรนะเขาไม่อยากเสี่ยงมาก
เขาอยากใช้เขาไม่อยากเสี่ยงมาก
แล้ว
อ่าเขาจะรู้สึกว่าเอ้ยจังหวะนี้เขาหยุดรอได้แล้วก็รอให้มีตัวที่เป็น big winner แล้วมี quality แล้วเขาค่อยเข้าซื้ออะไรอย่างนี้
อ๋อความหมายคือสรุปนี่อาจจะไม่ได้ถือหุ้นตลอดเวลา
อ่าใช่แล้วก็เลือกหุ้นที่มี
อ่า ครับ
quality
อ่าแต่เอิงคือไม่เลือกเลย
มากๆอะไรอย่างเงี้ยอ่า ใช่ผมก็
ที ทีที
ไม่ไม่ได้ไม่ได้เทรดเยอะเท่ากับ
อ่า
เท่แต่ว่าเออ
ครับ
ใช่แต่ว่าโดยรวมก็เลือกหุ้นที่มีโมเมนตัมนั่นแหละ
อ่า
อ่า
ซึ่งถ้าเกิดอยากได้ความรู้ในการเทรดแบบนี้
อ่า
ก็ไป ขายบัตรที่ไหน
วันพรุ่งนี้น่าจะแปะลิงก์ในเพจ ที ไม in the Market มั้ง
อ่าโอเคอ่ะนะก็เจ็ดร้อยหารสามก็เนี่ย
อืม เออ
ค่าวิชาคนละสองร้อย
ใช่คนละสองร้อย ไม่จริงๆอยากให้มาคุยกันมากกว่าเพราะว่ามันมันมันมีคนคอมเมนต์
เออว่าว่าอะไรว่า
เยอะ คอมเมนต์แบบถามเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยในงานนั้นจะได้เปิด
อ่า
คิว แอนด์ เอ
ครับ
อ่า
โอเค
ครับผม โอเค ตัวสุดท้าย Rocketlab ก
อืม็
เป็น ธีม Space เอ่อ ใน Space มันก็จริงๆ ถ้าเป็นเบอร์หนึ่งเราก็อยากจะเลือกเล่น SpaceX ใช่ปะล่ะ แต่ว่า
อืม ไม่มี
มันไม่มีไง
อ่า
อ่าตัวที่มันดูใกล้เคียงอาจจะสู้ SpaceX ไม่ได้
ครับ
อ่าแต่ว่า โตไปโตไปในธีมเดียวกันก็คืออ่า
อืม
SpaceX เนี่ยเขาส่ง เรียกว่าอะไรอ่ะ
จรวดใช้แล้ว
จรวด ใช่เขายิงเขายิงดาวเทียมอันใหญ่แต่ว่า
เออ
Rocketlab เนี่ย เขาใช้วิธีการยิงดาวเทียม
ลูกเล็ก
ลูกเล็กเอ่อแล้วก็เหมาเหมาเหมาของ
อ่า
หลายๆเจ้ามา ท
อืมอืม
ีนี้ถ้าหากใครแบบว่า ไม่จำเป็นต้องมันมันก็จะถูกกว่าตัว SpaceX เพราะว่ามันเอาของหลาย
อืม
ๆ เจ้ายิงไปพร้อมกัน แล้วก็รอบขึ้นมันก็จะถี่กว่า
ครับ
อ่าก็เนี่ยแหละก็คือจุดเด่นของ Rocketlab ก็ยังเป็นบริษัทที่ไม่กำไร แต่ว่ารายได้เนี่ยเจริญเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆ
อืม
ก็มีวูบๆมาเมื่อสัปดาห์ก่อน เพราะว่าโดนโดนเพิ่มทุนไป
เออเออเออ
เจ็ดร้อย
อ่า
กว่าล้าน
เออ
อืม อ่าทีนี้แต่ว่าความน่าสนใจก็คือ เขาเนี่ยเพิ่ง ส่งมอบยานสำหรับภารกิจไปดาวอังคาร
เฮ้ย
อ่า แปลว่าตัว เทคโนโลยีของเขาเนี่ย ก็พอที่จะ สู้กับ SpaceX ได้
อืม
ในระดับหนึ่ง
ครับ
อ่านี่แหละก็คือ เทคโนโลยีก็คือหัวใจของธุรกิจนี้ใช่ป่ะเนี่ยการที่เขาทำยานไปส่งมอบดาวอังคารได้
อืม
โดยที่ตรงงบประมาณเนี่ยก็เป็นการยืนยันความสามารถของเขา อ่าก็ เนี่ยแหละ ก็มีหุ้น ห้า ตัวที่
อ่า
อยู่ในโมเมนตัม
อ๋อโอ้ย
แล้วก็น่าสนใจ
โอ้นี่ครบทุกกลุ่มอุตสาหกรรมนะ ถ้าจะเอาเรื่อง
อ่า
rare earth ก็ไป เอ็ม พี ถ้าจะไปอะไรนะ
อ่า
Digital Bank เอ็น ยู
อ่า
แล้วก็ Xiaomi ก็ bet กับเมืองจีน
ใช่
อ่า Rocketlab ก็คือ
มี
bet ว่าอนาคตเราจะไปถิ่นฐาน
ใช่แล้วก็มีประกัน
ดาว ประกัน
ประกันคือ Lemonade
ที่ใช้ เอ ไอ
อ่าใช่ครับ
โอเคอ่ะจบละขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามเรา
จบละ ครับผมครับขอบคุณมากครับ
ครับ